เชฟจอมหอมครัวสอนทำแกงวุ้นเส้นใส่ไก่นะครับ ตำรับอีสานหอมปลาร้าซดน้ำร้อนๆเนี่ยโอ้โหมันเด็ดมากๆเลยครับกับสูตรและวิธีการทำแซ่บๆนัวๆนะครับ เริ่มกันเลยนะครับพริกแห้งสิบเม็ดตะไคร้ซอยหนึ่งต้นใส่ลงไปเลยครับแล้วก็โขลกให้ละเอียดเลย ตามด้วยรากผักชีหนึ่งต้นหอมแดงอีกสิบหัวครับ กระเทียมอีกห้ากลีบนะครับแล้วก็โขลกต่อเลยครับ โขลกจนได้ที่แล้วครับไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาหยาบๆประมาณนี้แหละครับแล้วก็ตักพักไว้ก่อนไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ จุดไฟตั้งกระทะนะครับแล้วก็นำเครื่องที่โขลกเมื่อกี้ครับลงไปเลยครับ คั่วกับไฟเบานะครับจนมีกลิ่นหอมขึ้นมา แล้วเชฟก็จะใส่สะโพกไก่ลงไปใช้สะโพกไก่สองชิ้นนะครับหั่นพอดีคำแล้วก็ลงไปผัดต่อเลยครับ ผัดแห้งๆอย่างนี้แหละครับไปสักพักหนึ่งเพื่อให้เนื้อไก่สุกให้หมดนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำลงไปแล้วครับ เติมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตรครับ ต้มจนน้ำเดือดเลยนะครับแล้วเราเริ่มมาปรุงรสชาติกันแล้ว เริ่มจากน้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะก่อนเลยครับ น้ำปลาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชาพอครับ น้ำเดือดอีกทีก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะครับใช้วุ้นเส้นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับ ตามด้วยพริกซอยต้นหอมซอย แล้วก็ผักชีซอยนะครับเพื่อเพิ่มกลิ่นเพิ่มหน้าตาสีสันให้น่ากินอีกเล็กน้อยเองครับ ว้าว ชิมรสชาติดูครับแล้วก็ปรับแต่งได้ตามต้องการเลยนะครับ โอ้โหน่ากินมากๆครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับที่อยากจะแนะนำเพราะว่ามันทำไม่ยากเลยครับ ถูกปากแน่นอนครับเมนูนี้ แล้วเจอกัน